สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้งที่ช่องบอนไซ ปลายด้ามขวาน กับกับคลิปใหม่ของวันนี้นะครับ คือ ต้นบอนไซ เอ่อคือบอนไซต้นข่อยนะครับ ซึ่งเป็นไม้ริมรั้วหรือไม้บ้านๆครับผม คลิปที่แล้ว ก็เคยได้ถ่ายต้นชาข่อยมาแล้วต้นหนึ่งนะครับ แต่ต้นนั้นไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ดีก็เลย เอ่อต้องมีการแก้ไขเยอะเลยครับ ส่วนต้นนี้ ก็พอเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง แม้อาจจะไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐาน แต่ก็ได้เป็น บอนไซในรูปแบบของบอนไซได้แล้วครับ นั่นก็หมายถึงว่า ได้อยู่ในกรอบหลักเกณฑ์ของคำว่าบอนไซ เพราะมันก็เป็นการย่อขนาด และการเลียนแบบต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติ ให้ได้มาอยู่ในกระถางเล็กๆ และเราก็สามารถ ดูมันได้ทุกวัน โดยที่เราไม่ต้อง เดินเข้าไปดูในป่า ซึ่งตามประวัติของผู้ที่ริเริ่มการทำบอนไซก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนประวัติของ ประวัติของต้นนี้ เดิมผมก็ได้ไปขุด ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับบ้านเพื่อนที่ เล่นบอนไซด้วยกัน ขุดมาก็หลายต้นอยู่ครับ ก็มีรอดบ้างตายบ้างตามประสาคนเล่นบอนไซมือใหม่ในช่วงนั้น แต่พอมาถึงตอนนี้ ก็จะเห็นว่า ต้นชาข่อยเป็น เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกแล้ว รอดง่ายครับ เมื่อผมได้นำมานำมันกลับมา ก็ได้แต่มองเพราะไม่เพราะไม่รู้ ว่าจะตัดจะเขียนยังไงดี ก็เลยปลูกทิ้งไว้ประมาณหนึ่งปี จากนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองเริ่มพอที่จะมีความรู้ วิชาได้นิดๆหน่อยๆ จากการเรียนรู้กับ อาจารย์หลายๆท่านทาง YouTube ทาง Facebook ผมก็เริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้น ก็เลย นำมันมาเขียง แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันฟู เมื่อถึงเวลาที่จะทำการดัด ก็มองดูอีกทีในในสวนลำต้นที่เขียงไว้ ก็ปรากฏว่า วันนั้นที่ผมเขียงไปเริ่มรู้สึกว่า ไม่ค่อยถูกใจนะครับ ก็เลยต้องมาเขียงใหม่อีกครั้ง ทำให้ต้องเสียเวลาการกับการรอกิ่งใหม่ แต่ก็อย่างว่านะครับ ถ้าไม่แก้เลยก็จะยิ่งเสียเวลา และมาได้ทรงนี้จริงๆก็ประมาณปีกว่าเลยครับ จากนั้น <coughs> จากนั้นก็มีการสร้าง เอ่อ มีการสร้างเรื่อยๆ มีการเพิ่มเติม มีการปรับปรุงตามความรู้วิชาที่มี จนมาถึงวันนี้ และก็สามารถที่จะได้เห็นมันเป็นรูปเป็นร่างไว้ดูเพลินๆครับผม ต้องขอขอบคุณสำหรับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ให้ความรู้มาด้วยนะครับ ถึงกระนั้นก็ใช่ว่ามันจะจบอย่างนี้ ดัง ดังที่อาจารย์บางท่านสอนไว้ว่า จงเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพ มุมมอง เพิ่มไอเดียและรู้จักจินตนาการ มากกว่าในสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สอนไว้ เพื่อเราจะได้มีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น จึงจำเป็นสำหรับผมที่จะบอกว่ายังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ แม้คำว่าบอนไซจะไม่มีคำว่าผิดหรือถูก แต่เราก็ต้องเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และเราก็จะสามารถเห็นได้ถึงความแตกต่างไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ทุกๆ เอ่อ ทุกๆคนที่อยากจะเริ่มทำบอนไซ ก็ลองหาต้นข่อยมาทำดูบ้างนะครับ เพราะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่สามารถแตกกิ่งก้านสาขาได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่ได้เช่นเดียวกัน แม้ตอนนี้จะยังคงเป็นไม้ที่ยังคงอยู่ ที่ยังคงเป็นไม้นอกกระแส แต่มันก็สามารถนำมาทำบอนไซ เอ่อ สามารถที่จะนำมาทำบอนไซและมีเสน่ห์ การมีเสน่ห์ด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นที่มีเปลือก เป็นเอกลักษณ์ของมัน มีใบที่มีขนาดเล็ก และมีไม้เป็น และเป็นไม้ เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับ ที่เหมาะในการทำซากเพิ่มความเก่าได้เลยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูรูปทรงที่อยู่ เอ่อ หลังไม้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือ หลังไม้ก็จะเห็นมี เอ่อก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ถือเป็นการแชร์ เรื่องราวก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อเป็นการสอนคิดว่าเป็นเป็นการ แชร์ความรู้ แชร์เรื่องราวและก็ประสบการณ์นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ติดตามคลิปต่อไปกับคนมือใหม่หัดทำคลิป ในเรื่องราวต่อไปที่ช่องบอนไซปลายด้ามขวาน ผิดพลาดประการใดกับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ